จงใจจะขาด
จริงนะแป๋ว
อย่าทำอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้นะแป๋ว
ค่ะ
ไม่ดีนะคะ
เอายังไง หรือว่าข่าวว่า
ทานเตี๋ยวนั้นก่อนเลยจ้า 60นะไอ้นี่บอก100 120มันบอก120อ้าวน้องงงตะลึง
ทานเตี๋ยวนั้นก่อนเลย โอ้ไหมคะหวานหวานเลยจ้า
ตาลใส่ไส้ครับขนมตาลไหม มาใหม่ๆอาจารย์ขนมตาล ตาลไหมพี่
อ้าวนี่ไกด์คนนี้หลงมาเหรอ ไหนขอช้างเปล่าไปดูนะ
มานี่มานี่ เที่ยวชมตลาดและเข้าสวนชิมน้ำตาลสด
คนเท่าไหร่จ๊ะ
เหมาลำจ้ะรอบตลาดลำละ200 บาทจ้ะ
รอบตลาดลำละ200
ค่ะมากี่คนคะ
แค่2 คน
มาสองคนสามคนราคานั้นนะเข้าสวนชิมน้ำตาลสดฟรี300เดี๋ยวพิเศษให้คิดไป250ปกติมัน400 บาทเข้าสวนเที่ยวทั่วชิมน้ำตาลละ แต่รอบตลาดละ200 บาทแน่นอน
เดี๋ยวถามคนมาด้วยกัน
ตลาดแล้วก็เข้าสวนไปดูการเคี่ยวน้ำตาลชิมน้ำตาลสดฟรีแล้วก็ชมตลาดเก่าค่ะ ครบวงจรเลย
อ๋อไปดูเคี่ยวน้ำตาลด้วย
อันนี้ลดให้พิเศษปกติมัน400แล้วก็ลด300นี่คิดไป250 <laughs> มาเลยค่ะมา
ไปป่ะ เดี๋ยวไปนั่งเรือกัน
จากนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะซื้ออะไรทานอะไรบอกคนเรือจอดนะจ๊ะ
อืม
จ่าย เดี๋ยวจะกินอะไรจะซื้ออะไรก็บอกคนท้ายได้นะคะ เดี๋ยวจอดให้นะคะแต่มีน้ำตาลเสร็จไปกินฟรี
ลงเรือแล้ว
ไม่มีปลากินนะเนี่ย
อ่า คุณลุงคุณลุง <laughs>
ขิงแก่อบน้ำผึ้ง ลองชิมดูได้นะ ช่วยไล่ลมในกระเพาะล้างไขมันลำไส้ได้ด้วยค่ะ เป็นขิงแก่นะ
อันนี้ตลาดน้ำของแท้ป้าพายเรือขายพายเรือเที่ยวอะเนาะ ไอ้ที่เราไปทุกทีได้แต่เดินเลาะๆริมน้ำ อันนี้ได้เดินได้นั่งเรือจริงๆ นั่งเรือช็อปจริงๆ
น้ำมะพร้าวไอศกรีมมะพร้าว
ไม่จ้าเป็นเบาหวาน
นี่ชิมนะคะ
<laughs>
ฝรั่งไม้แช่บ๊วยค่ะลองชิมได้นะคะ
ใช่ไหม
ฟรีค่ะนะคะ
ของขายเยอะแยะของกินเยอะแยะ ผิดแต่ว่ากินไม่ได้ ฮะ11ฮะ อ้าวกรรมเวร ลืมคิดไปเลย
แวะก่อนนะคะแวะดูนะคะแวะดูก่อนค่ะ แวะดูก่อนนะคะ ของที่ระลึกค่ะหมวกเป็นหมวกเป็นพัดได้นะคะ เป็นพัดก็ได้เป็นหมวกก็ได้ค่ะ
อืม
เอาไหมคะมีหลายสีค่ะ
ไม่
เอ้ยเดี๋ยวไปบาร์แบบไม่สน
นี่ทำมาจากเขาไหม
วันนี้มีของฟรีกินนะ
เดี๋ยวไม่เอา
เยอะแยะ
เออโต๊ะ นั่งไปหมดเลยโต๊ะรอบโบสถ์เลย
ฮะ อะไร เออ ร้าน 20กว่าร้านนะ
นะดูอะไรก่อนไหมคะของที่ระลึก
พอดีมึงกลับไปมึงก็แวะได้
ดูได้นะคะ
กลับบ่ายสองบ่ายโมง
อืมไม่บ่ายสอง
สองก็ยังทันเพราะอยู่เย็นเย็น
เป็นพักได้ หมวกเป็นพักได้นะ
ซื้ออะไรก็บอกนะแก
เป็นหมวกเป็นพัก
เอาชามไหม
ไม้อะไรเนี่ย
ไม้มะม่วงค่ะหยิบดูเลยค่ะ
อืม
ใส่
ได้ค่ะใบ
ร้อนได้ไม่เป็นไร
ไม้มะม่วงนี่ค่ะ
สวยไม่เคยเห็นลายมันไงเลยถาม ใบเท่าไหร่อ่ะ
ใบนี้250ถ้าใบนี้150พวกกระเป๋าสวยๆชอบ
อืม
ว่าไง
ไหมคะ
อืม
ได้
เป๋าสตางค์ก็มีนะคะ150
อะไร
<laughs>
เอาไหมคะ
เปล่าเปล่าไหว้ธรรมดา ไหว้ธรรมดาไม่ได้เลี้ยง ไม่เลี้ยง นามสกุลเฉยๆ โอเคทำไหม ลวกของไม่กินบอก เออ
ไปต้มกินน้ำแล้วเป็นไงบ้าง มีคนก็บอกสูตรให้เอาไปทำกับเหล้าแล้วนะคะ
ก็เอาสูตรใครบอกสูตรนี้ก็เอาตามไปให้หมดอ่ะ
นะคะ
เอาทุกวิถีทาง
ชอบอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ดูก่อนได้นะคะ เรือไหมคะ
ตอนนี้ตังค์เหลือ
ลำละ100ค่ะ เป็นของฝาก มีอะไรไหมโคมไฟคะ โคมไฟมะพร้าว กระเป๋าสวยๆไหมคะ เป็นผักตบชวานะคะ สนใจไหม ดูก่อนได้นะคะ เป็นหนังก็มีนะคะ
มันไม่ตกมันตกเศษไงถ้าอย่างนั้นก็คือเอาตัวนี้ไปมันจะครบแล้วหมามาก็จะได้สองตัวข้างไป มันคนละลายที่มันคนละลายเนี่ยมันคนละลายกัน ตอนนี้มันจะเหลือสองลายคือมันคนละลาย เนี่ยมันคนละลายกัน มันคนละลายตัวนั้นน่ะมันจะคนละลายก็ดูดีๆ มันจะคนละลาย มันจะคนละลาย ไม่ใช่ ไม่มี ไม่มี มันคนละลายนะที่เขาเอาไปมันไม่เท่ากัน
ไม่กินอะไรเหรอเดี๋ยวไปนั่งรอเดี๋ยวก็หิวอีก
เองแล้วครับ
ไม่รู้อ่ะ
ลึกค่ะราดหน้าแสนอร่อยค่ะ ประจำตลาดน้ำดำเนินค่ะ
ไปขายต้องสลิงสิงคโปร์ที่วัดถุงมา
มีงานเหรอ เนี่ยพี่เอื้องไปยุ้ยได้แน่ยุ้ยเข้าถึงด้านหน้า ไปนี้เลยจะกินอะไรหรือยัง
คนน้อย
ได้นะจ๊ะ
เมื่อก่อนนี้สงสัยคนเยอะน่าดูนะ
อืม
ต่างชาติเยอะ
อืม
เดี๋ยวนี้พายไม่ได้หรอกแน่นแน่นเลยหมด
เหรอ อันนี้ร้านปิดไปเยอะเลยนะพี่นะ
เพราะมันนั่นไงมีโควิดต่างชาติเข้ามาตอนนี้ก็จะปวดหัวอีกแล้ว
อืม
มันเข้ามาเดนมาร์กนะ เดนมาร์กเข้าหนีเข้ามาคนไทย
อืม ก่อนโควิดตรงนี้ก็เปิดเหรอพี่
เปิดหมดเลยเนี่ยแถวเนี้ยเปิดหมดอ่ะ
อ๋อมาปิดตอนโควิดตรง
ไม่ได้พายแล้วแน่น
เหรอ
อย่างว่าพายชั่วโมงนี้ไป2 ชั่วโมง
อืม
เรือมันติด เพราะแขกมันเยอะพวกจีนต่างชาติเยอะ
เงียบจริงๆเนาะ เงียบเหงามาก
ดีไหมครับ
ท้ายนี่ ไม่มีเลยไม่มีคนไม่มีร้านเลยเออ
ไม่มีอะไร
เงียบจริงๆพี่เรากลับแล้วพี่ กลับเลยเดี๋ยวหนู
กลับเลยฮะ
เออให้หนูไม่มีธุระ แล้ววันหลังค่อยมาเที่ยวตอนมันบูมบูม เดี๋ยวจะผิดนัดเขา
มาจากไหนเนี่ย
มาจากฉะเชิงเทรา
โอ้
มีตลาดน้ำเหมือนกันน่ะ <laughs> แต่ว่าไม่มีลงมาพายเรือแบบเนี้ยนี่ครั้งแรกนะ
ใช่ใช่
ที่ได้ลงมาพายเรือนั่งนี่แต่แบบตลาดน้ำแล้วเดินเหมือนอัมพวาไงนะล้อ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 
เหรอ ขายของเหมือนกันเหรอ
อืม แต่อันนี้แบบว่าเรียบยาวมีให้ช็อป ถ้ามันคึกคักคงจะสนุกน่าดูเลยนะ
ซื้อของที่ระลึกไหม
อืมไม่ค่ะ
กระเป๋าหายก็มีนะคะ
<laughs> ของที่ระลึกอันบอกตรงๆเราเที่ยวเยอะแล้วหนูก็ต้องซื้อแบบเมื่อก่อนตอนนั้นก็ซื้อนะ
อ่า
ทำไปทำมาก็รู้สึกว่าเราแก่แล้วมันรกบ้านมันอะไรอย่างเงี้ยมันฝุ่นมันอะไรเงี้ย มันก็เก็บทิ้งนะ
เหรอ
อืม ตอนหนุ่มๆสาวๆไปเที่ยวไหนก็เนี่ยซื้ออันนู้นอันนี้ของอะไร ตอนทุกวันนี้ไป
ขับรถไปเอง
แค่เดินแค่เที่ยวแค่ชมพอแล้วไม่สะไม่สมอะไรละ ถ้าเราตายไม่ต้องเป็นภาระลูกหลานมาเก็บสมบัติทิ้งอีก
อัมพวามันก็ของกินอย่างเดียว
เดี๋ยวจะไป อยากไปไอเนี่ยดอนหวายไกลไหม
ดอนหวายเหรอตะวันดอนหวายฮะ
ตลาดนะไอตลาดน้ำดอนหวายอะ ยังไม่เคยไป นี่นะคะพาชม คลิปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกกับคุณป้าขาเลาะนะคะพาเดินชมเดินเที่ยวแล้วก็นั่งเรือเที่ยว นะคะก็จะได้กลิ่นอายประมาณนี้แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด มันก็เลยทำให้ไม่มี ไม่คึกคักเท่าที่ควรนะก็เงียบเหงาก็เปิดเป็นบางส่วนเพราะว่า ก็มีรายได้ให้พ่อค้าแม่ค้า เล็กๆน้อยๆก็จุ๋มก็จิ๋มนะคะถ้าใครมีโอกาสมา ก็มาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราต้องคนไทยเที่ยวไทยช่วยเหลือกันนะคะ คุณป้ามาวันนี้ก็ไม่ได้ซื้อของฝากอะไรก็จริงแต่ก็ช่วยสร้างงานช่วยนั่งเรือนะคะให้คนเรือ มีรายได้นะคะแล้วก็ซื้อของกินเล็กๆน้อยๆ พอให้ ผู้ค้ารายย่อยต่อลมหายใจให้กับเศรษฐกิจ ขนาดจุลภาค ของเรานะคะขยับเขยื้อนไปได้ นะคะขอบพระคุณที่รับชมคลิปของคุณป้าขาเลาะทุกคลิปนะคะ ด้วยความ รักความเมตตาที่มีให้กับคุณป้าขอบพระคุณ ผู้ชมทุกๆคนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่กับคุณป้าขาเลาะนะคะ สวัสดีค่ะ